สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์กรองสถานการณ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ให้หัวข้อไว้ว่าบิ๊กตู่นับหนึ่งร่วมทัพรวมไทยสร้างชาติเดิมพันอนาคตการเมือง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เริ่มนับหนึ่งเปิดหน้าไปต่อทางการเมืองอย่างเต็มตัวในนามสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือว่ารทสช หรือจะเรียกรวมไทยเฉยๆก็ได้ และตอนนี้ก็กลายเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถือฤกษ์เขียนใบสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติแบบตลอดชีพ เมื่อวันที่ เก้า มกราคม โดยมีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค มีเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรคเป็นสักขีพยานก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ แบบจัดเต็มที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ท่ามกลางสมาชิกพรรคร่วมหมื่นคนที่ไปรอให้การต้อนรับ แล้วก็ให้กำลังใจ และก็รอการเปิดใจครั้งสำคัญของบิ๊กตู่ถึงทิศทางก้าวต่อไปเพื่อคนไทยทั้งชาติ ที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยระบุว่าอย่างนี้นะครับบอกว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของการสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมือง และเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ ภายหลังจากการสวมหมวกสมาชิก รวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นการสวมหมวกท่ามกลางการจับตาจากหลายฝ่ายทางการเมืองที่มองเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งด้วย เพราะว่าเวลานี้เนี่ยสถานะของพลเอกประยุทธ์สวมหมวกอยู่สองใบคือในใบที่เป็นนายกรัฐมนตรีกับอีกใบหนึ่งคือเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็ล่าสุดครับยังมีการดึงเอาขุนพลคนสำคัญอีกสามคน ของพรรครวมไทยสร้างชาติก็คือชัชวาลคงอุดม คือชุมพลกาญจนะ และก็เสกสกลอัฏฐาวงศ์ไปนั่งในตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ลงนามคำสั่งโดยพลเอกประยุทธ์ในวันเดียวกันกับที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เขียนใบสมัครสมาชิกรวมไทยสร้างชาติ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับได้มีการแต่งตั้งคนของพรรครวมไทยสร้างชาติอีกคนหนึ่งก็คือไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี แล้วก็มีพีรพันธ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก้าวต่อจากนี้ไปเนี่ย พลเอกประยุทธ์ก็ต้องเตรียมที่จะลุยสนามการเมืองให้เต็มที่ในหมวกของรวมไทยสร้างชาติ จะใช้ช่วงเวลา หลังราชการ หรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเพื่อไม่ให้ผิดระเบียบต่างๆในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติเองก็ได้เตรียมวางแผนกิจกรรมในพื้นที่ต่างจังหวัดเอาไว้บ้างแล้วนะครับก่อนที่จะมีการเคาะวันเวลาที่เหมาะสมและก็ลงตัวรวมไปถึงการทยอยเปิดตัวบุคคลสำคัญสำคัญที่จะเข้ามาร่วมงานกับพรรค ซึ่งจะยังคงมีอย่างต่อเนื่อง นับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ การบ้านชิ้นสำคัญของพลเอกประยุทธ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติ คือการจัดวางตัวผู้สมัครสสให้ครบตามกติกาของการเลือกตั้ง ซึ่งถึงแม้ว่าแกนนำพรรคจะออกมาระบุว่าทางพรรคได้มีการเฟ้นหาว่าที่ผู้สมัครสสที่มีแต่ตัวดีๆเข้ามา เป็นคนที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้การยอมรับแล้วก็เทคะแนนให้ก็ตาม แต่ว่านโยบายเศรษฐกิจของพรรครวมไทยสร้างชาติที่ประชาชนจับตามากที่สุดขณะนี้เนี่ย ยังไม่เป็นรูปธรรมนะครับเมื่อเทียบกับพรรคใหญ่พรรคอื่น ดังนั้นต้องมาลุ้นผ่านด่านสำคัญ ที่ในการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้จะต้องมีเสียงสสไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าของจำนวนทั้งหมดหรือ ยี่สิบห้า คนนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าสแกนในส่วนของสสที่จะมาร่วมงานกับ รวมไทยสร้างชาติเอาเฉพาะจากพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าสายของสุชาติชมกลิ่นเช่นไพลินเทียนสุวรรณสสสมุทรปราการ เช่นธนพัฒน์กิติวงศาจากจันทบุรีสมพงษ์โสพลจากระยอง รณเทพอนุวัฒน์จากชลบุรีชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์จากฉะเชิงเทรา กุลวลีนพอมรบดีจากราชบุรี สาธิตอุ๋ยตระกูลจากเพชรบุรี สมบัติอำนาคะจากสระบุรีอันนี้เป็นกลุ่มของ สุชาติชมกลิ่น ส่วนสายของเสหิ หรือหิมาลัยผิวพรรณเนี่ยนะครับก็ประกาศตัวชัดเจนว่าพร้อมที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับก็ประกอบไปด้วยสุรชาติศรีบุษกรจากพิจิตร สัญญานินสุพรรณนครสวรรค์มานัสอ่อนอ้ายพิษณุโลกซึ่งเตรียมที่จะส่งลูกชายเนี่ยลงสมัครสสแทน ขณะที่สสจากพรรคประชาธิปัตย์ก็มีหลายคนนะครับรังสีมารอดรัศมีจากสมุทรสงคราม สินทบแก้วพิจิตรจากนครปฐมพิมพัทราวิชัยกุลจากนครศรีธรรมราช วชิรพรกาญจนะสุราษฎร์ธานีเจือราชสีห์บัญชีรายชื่อรวมถึงสุพลจุลไสยจากชุมพรด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับยังมีทีม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการเลือกตั้งก็ประกอบไปด้วยพงศักดิ์จ่าแก้ว จากสุราษฎร์ธานี วิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกอบจพัทลุง นพพรอูสิทธิ์อบจชุมพร ชัยยะอังกินันเพชรบุรีกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ฉะเชิงเทราอย่างนี้เป็นต้น เรื่องโครงสร้างของพรรครวมไทยสร้างชาติที่มองกันว่าอาจจะมีการปรับเพื่อรองรับพลเอกประยุทธ์ภายหลังจากเข้าสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อให้พลเอกประยุทธ์มีบทบาทนำภายในพรรคอย่างเต็มตัวไม่ใช่แค่เป็นสมาชิกธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ มีการพูดกันถึงเรื่องของซุปเปอร์บอร์ด ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยต้องดูข้อกฎหมายก่อนว่าจะทำได้หรือไม่ แต่ว่าในการประชุมใหญ่วิสามัญของพรรค เมื่อวันที่เก้ามกราคมเนี่ย ยังมีกรรมการบริหารพรรคภายใต้การนำของพีรพันธ์รวมทั้งสิ้นเก้าคนเหมือนเดิมนะครับประกอบไปด้วยพีรพันธ์หัวหน้าพรรค เอกนัฏเลขาธิการพรรค ปรากลมศักดิ์ชุนหวันเหรัญญิกพรรคเกรียงยศสุดลาภานายทะเบียนพรรค ส่วนกรรมการบริหารพรรคคนอื่นๆก็มีทั้งวิทยาแก้วภารไดยดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองชื่นชอบคงอุดมวิสุทธิ์ธรรมเพชรและก็เกชาศักดิ์สมบูรณ์ นี่แหละครับ เส้นทางการเมืองของประยุทธ์เนี่ยหลังจากที่สตาร์ทที่รวมไทยสร้างชาติไปแล้ว จะสามารถนำพาไปสู่ชัยชนะทางการเมืองได้หรือไม่เดิมพันครั้งนี้คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับในสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้แหละครับ